สวัสดีค่ะป้าพิมพ์แกะกล่องวันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องผลิตภัณฑ์ของ Number 7 กันค่ะ 2 อันที่พิมพ์ได้มาใหม่นะคะ อันนึงจะเป็นมาสคาร่ารุ่น Maximum Volume อันนี้นะคะ และอีกอันนึงจะเป็น Foundation Intelligent Color นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้มีลักษณะอะไรยังไงบ้างพร้อมกันเลยนะคะสำหรับเจ้าอันนี้พิมพ์ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
เรามาแกะกล่องไว้
ก็จะเป็น Foundation นะคะ เขาบอกว่าช่วย adjust สีผิวให้แล้วก็มี SPF 6 ด้วยนะคะ จะซูมไหมเอ่ย SPF 6 เขียนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สีที่พิมพ์ซื้อมานี้เป็นสี 1W หรือ Extra Light นะคะ หลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดก็คือ 40 ml จะใหญ่กว่าพวกRevlon หรือ Maybelline อะไรนี้นะคะเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเขาจะเป็นขนาด 30 ml นี่คือใหม่มากเลยไหมคะ ตรงปลายจุกยังมี ตัวซีลปิดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะแกะแล้วก็ทดลองสีให้ดูนะคะว่าสี Extra Light ของเขาเนี่ย light ขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ โอ้โหExtra Light ก็ light จริงๆนะคะไหนขอลองทดลองเนื้อนิดนึง เขาบอกว่าอันนี้จะเป็น sheer cover นะคะ จะแบบว่าไม่ได้ปกปิด หนามากนะคะ จะเป็นธรรมดา จากที่ทาตรงมือพิมพ์ตรงนี้พิมรู้สึกว่ามันแบบว่าเป็นคราบๆนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแม่พิมพ์ไม่ได้เขย่า อาจจะต้องเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าหลังจากที่พิมพ์เริ่มใช้ไปแล้วเนี่ยพิมจะมารีวิวให้นะคะ แต่ว่าสีเนี่ยคือเข้ากันได้กับสีผิวเป็นพิมพ์เป็นอย่างดีอะค่ะ ดูไม่มีหลอกเลยนะคะ ก็เนื้อเบาบางนะคะ สำหรับกลิ่นก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นกลิ่นรุนแรงอะไร คือเหมือนกับพวกแป้งฝุ่นเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าจะช่วย adjust สีของเขาเนี่ยนะคะ ให้เข้ากับผิวหน้าของเรานะคะพิมก็เลยอยากซื้อมาลองดู เราก็หวังว่าบางทีซื้อสีที่มันอ่อนกว่าผิวหน้า เพราะพิมจะมีรองพื้นสีที่ออกเข้มกว่าผิวหน้านิดนึง อ่อนผิวหน้านิดนึง เผื่อว่าวันไหนที่แบบว่าเราไปโดนแดดมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะแต่งให้เข้ากันกับสีผิวของเรานะคะ สำหรับอันที่2 Maximum Volume Waterproof Mascara ของ Number 7 กันนะคะ Number 7 จะเขียนอยู่บนฝาตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 1นะคะ Black ถ้ากล้องจะซูมนะคะ <laughs> เบอร์ 1นะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้เนี่ยพิมพ์เปิดแล้วเพราะว่าวันนี้พิมพ์ใช้ในการแต่งหน้าทำ tutorial สำหรับไปสมัครงานนะคะ วันนี้ ก็หัวแปรงจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ หัวแปรงก็เป็นแปรงแบบรุ่นดูธรรมดาธรรมดา ข้อดีคือดีสำหรับพิมพ์นะคะสำหรับมาสคาร่าตัวนี้คือหลังจากที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคือเนื้อครีมเขาจะเป็นแบบลักษณะเนื้อครีมค่อนข้างแห้งเวลาที่เทียบกับมาสคาร่าอื่นๆ อย่างเช่นเดจาวูที่พิมซื้อมาราคาแพงแล้วก็รู้สึกเสียดายเล็กน้อยเพราะว่ามันเขาให้เนื้อครีมมาค่อนข้างเยอะแล้วมันแฉะค่ะพอมันแฉะปุ๊บขนตาที่สั้นๆ แล้วก็ไม่มีความโค้งงอเลยของพิมเนี่ยดัดแล้วก็จะยังไม่ค่อยงอใช่ไหมคะพอมันโดน เจ้าครีมมาสคาร่าที่มันมีความแฉะมากๆเนี่ยมันจะทำให้ขนตาปักกลับลงมาเหมือนเดิมจากที่ดัดแล้วมันพยายามขึ้นไปเนี่ยนะคะอันนี้มันก็เลยจะดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ในการปัดขนตาล่างเนี่ยพอดึงมาจากหลอดปุ๊บก็คือแค่ป้ายตรงหัวนิดเดียวค่ะมันก็จะดูแห้งเนี่ยค่ะไม่มีครีมมาสคาร่ามาเกาะติดเป็นส่วนเกินนะคะทำให้สามารถที่จะ ปัดขนตาล่างได้ทันทีไม่ต้องมานั่งถ้าเป็นของเจ้า อันเมื่อกี้บอกอะไรนะเดจาวูจะต้องขูดออกนะคะขูดยืนขูดนะคะจนกว่าแบบว่ามันจะแห้งพอที่จะสามารถทาป้ายที่ขนตาล่างได้นะคะก็คือพิมก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยคงจะเป็นอันโปรดอันถัดไปที่จะใช้ในการปัดขนตาล่างนะคะก็อันนี้เป็นแกะกล่องสำหรับ2 product นี้นะคะพิมคิดว่าอันนี้พิมจำไม่ได้แน่ใจว่ามันเท่าไหร่กี่บาทคงประมาณ 300-400 บาทนะคะอันนี้ก็คง 200-300 บาทก็ตามร้าน Boots ทั่วไปค่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ของร้าน Boots อยู่แล้วนะคะ Number 7 ถ้ายังไงก็ลองใช้ดูถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้พิมพ์ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ